สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมกัน และติดตามกันในรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ มีคำคมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยก่อนที่จะไปติดตามและรับชมข่าวดารากันค่ะ ถ้าเรารอจนกว่าเราจะพร้อม เราจะต้องรอไปตลอดชีวิต เมื่อต้นทุนของเรามีน้อย ก็ค่อยๆพยายามต่อไป ทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องแย่มีทางออกเสมอ ในคลิปนี้เซอร์ไพรส์สุดๆ กรี๊ดแห่ยินดีกันเพียบ ต่ายชุติมาสวมชุดเจ้าสาวยืนเคียงข้างกับหนุ่มคนนี้ ไปติดตามเรื่องราวกันได้เลยค่ะ เกือบอวยพรแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ถ้าไม่ได้อ่านแคปชั่น ซึ่งล่าสุด คุณแม่คนสวยอย่างต่ายชุติมาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของเธอ ที่ได้สวมใส่ชุดเจ้าสาวสีขาว ยืนเคียงข้างกับหนุ่มคนนึง โดยเธอได้เขียนแคปชั่นบรรยายภาพดังกล่าวว่า กลับไปเริ่มรักกันใหม่ ไหนใครดูแล้วมาสรุปเนื้อเรื่องให้ฟังหน่อยค่ะ ถ้าผิดเดี๋ยวมาเฉลยค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้ามาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า แม่ต่ายของเราสวยมาก